หลังจากผู้ถามคนเดิมเนี่ยคราวนี้เราก็มาขยายความรายละเอียดเป็นบางประเด็นอีกนะ พอหลังจากนั่งไปนานแล้วอ่ะมันแน่นมันเครียดมัน เราไปภาวนาพุทโธช่วยในขณะที่เราวันที่สองนะ มันมีอาการเหมือนอะไรมันวิ่งขึ้นทะลุหลังขึ้นไปท้ายทอยเลยนะ นั่นเครียดแล้วก็ดูต่อไปจนกระทั่งมันนั่งมันอาจจะปวดเมื่อยร่างกายบางทนไม่ไหวบ้าง มีอาการทุกข์จนทนไม่ไหวในอาการต่างๆเนี่ยนะ มันมีวิธีการแก้ยังไง ก็บอกแล้วไม่ว่ามันจะเป็นอาการแบบยึดตัวตนมากเกินไปจนกระทั่งอึดอัดหรือว่าฟุ้งซ่านมากเกินไปออกนอก มากเกินไปเนี่ยไปตาม สติมันอ่อนไงถ้าเอามายึดตัวตนมันสติมันเข้มไปสมาธิมากมันเข้าไปยึดวางสติไม่ถูกส่วน นะให้มีสัมปชัญญะอยู่ด้วยก็ดูให้ดูความรู้สึกที่ลมกระทบเพราะฉะนั้นในการเจริญสติเนี่ยนะ นอกจากเราเจริญในท่านั่งนั่งอย่างเดียวเนี่ยเราจะไปนั่งอย่างเดียวเนี่ย ขีดความสามารถแต่ละบุคคลบางคนก็นั่งถึงชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงคนก็นั่งเป็นวันคนก็นั่งเป็น10 ชั่วโมงได้เนี่ย ในท่าเดียวเนี่ย ยืนเป็น 6-7 ชั่วโมงได้เนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวกับอำนาจสติสมาธิของเขามันดี แต่ถ้าสติสมาธิของเราไม่ดีเนี่ย เวลานั่งไว้มันก็จะปวดเมื่อย ทนไม่ไหวก็เปลี่ยนกลับบ้าง อินทรีย์ยังอ่อน เราก็จะเจริญสติ ไม่จำเป็นต้องนั่งอย่างเดียวหรอกจากการเจริญสติสติว่าระลึกได้ระลึกในท่ายืนท่าเดินก็ได้เคลื่อนไหวส่วนไหนกำหนด สติในส่วนนั้น จะเลี้ยวซ้ายขวาแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ย นี่เราอธิบายแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยในตอบในคลิปเนี่ยนะถ้าเราเอารายละเอียดเราต้องไปรู้หลักการปฏิบัติเนี่ย จะยกเท้าก็มีความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าเสียบเท้าไปก็มีความเสียวความรู้สึกเห็นไหมวางเท้าลงก็มีความรู้สึก แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตประจำวันเรายกเท้าซ้ายเราก็รู้เท้าซ้ายยกเท้าขวาก็รู้เท้าขวาเอาขนาดนั้นก็พอละให้มันทันปัจจุบัน ของการเคลื่อนไหว ไม่จำเป็นต้องนั่งอย่างเดียวหรอก ถ้านั่งอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันไปไม่รอดยิ่งอิริยาบถเดียวท่าเดียวเนี่ยชั่วโมงนึงก็แย่แล้วหรือครึ่งชั่วโมงก็แย่แล้วแล้วก็เปลี่ยนท่าบ้าง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นท่านั่งเนี่ยท่าตะแคงท่ายืนท่าเดินท่านอนอะไรมันก็ทำได้อย่างเงี้ย เรามุ่งประเด็นไปที่การเจริญสติคือระลึกได้ ให้มีสติอยู่เรื่อยๆ ถ้ามีสัมปชัญญะด้วยยิ่งดีมันก็ได้ตัวที่เป็นที่เรียกว่า ตัดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ดีถ้าเราเจริญสติอย่างเดียวเนี่ย นะบางทีเนี่ยเราดูลมอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไปสู่ส่วนละเอียดสติเราดีไปสู่ส่วนละเอียดแล้วบางทีมันหลุดลอย ออกมามันถอดกายแยกกายออกมาเนี่ยเราให้มีสัมปชัญญะด้วยเพื่อให้รู้ชัด ไม่ให้มันแยกออกมาให้มันอยู่ภายใน เรียกว่าเห็นกายในกาย เราเจริญเราแก้อย่างนี้ นอกจากนั่งแล้วเราจะยืนจะเดินเราก็ให้มีสติเราให้ฝึกสติในทุกอิริยาบถดูกาย เอาสติมาไว้ที่กายมาไว้ที่เวทนา จนสู้ไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง พอเราเปลี่ยนอิริยาบถทุกข์มันก็หายไป แล้วเราดูภายนอกจนกระทั่งเข้าสู่ส่วนในได้แน่นเครียดได้เนี่ยเราเรียกเราเริ่มเห็นทุกข์ภายในแล้ว ถ้าเราดูภายนอกเนี่ยเราทำนั่งให้นานๆให้ต่อเนื่องดีมันก็เจ็บก้น มาปวดหัวเข่า นั่งนานเกินไปเนี่ยเป็นทุกข์นอก ถ้าเราเข้าดับจากนอกเข้าสู่ส่วนในในเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นความเสียวความรู้สึกเราเห็นทุกข์อยู่ภายใน ทุกข์ในเบญจขันธ์ ดูต่อไปมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดูครั้งเดียวไม่จบมันไปเครียดคาค้างอยู่กลางทางเนี่ยเราก็มีหน้าที่ประคองกับสติ ถ้านั่งมันหมดเวลาแล้วหรือหมดความอดทนแล้วเราเปลี่ยนท่ายืนท่าเดินแล้วก็ประคองในการที่เรียกว่าจากนั่งจะเป็นยืนจากยืนจะเป็นเดินเนี่ย เดินเราก็มีสติมีสัมปชัญญะนั่งก็มีสติสัมปชัญญะเนี่ย จากนั่งจะเป็นยืนจากยืนจะเป็นเดินอะไรเนี่ยก็ให้มีสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง แต่เราทำให้ต่อเนื่องได้เห็นยิ่งเห็นสัมปชัญญะต่อเนื่องยิ่งไปได้เร็ว แค่นั้นเนี่ย แก้ไขด้วยวิธีการที่ว่าทำให้มันต่อเนื่อง พูดง่ายๆว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำไปเรื่อยๆถ้าจะให้รู้จักหลักรู้จักพื้นฐานเนี่ยต้องดูในคลิป ที่แนะนำไว้ รายละเอียดการยืนยังไงเดินยังไงนั่งยังไงกำหนดยังไง นั่นจะรู้หลัก